ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังคิดว่าจะยอมช่วยเหลือซินโหรท่านยายหลิงหลงก็ได้กล่าวขึ้นว่านายน้อยเจ้าควรพิจารณาให้รอบคอบ เสียงของท่านยายหลิงหลงที่ดังขึ้นในกระแสจิตฉุดสติของเฉินเซี่ยงเอาไว้ในทันใด น้องชายเฉินเจ้าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ซินโหรกล่าวถาม เมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงกำลังจะตกปากรับคำกับซินโหรซึ่งมันเป็นอารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลโดยที่เขายังไม่ได้ตัดสินใจอย่างถ้วนถี่ เขาเดาว่าสาเหตุที่รู้สึกเช่นนั้นสมควรมาจากอำนาจเสน่ห์ของซินโหรที่มีความแปลกประหลาด โชคดีที่ท่านยายหลิงหลงปรามไว้ทันไม่เช่นนั้นเขาก็อาจรับปากซินโหรไปโดยไม่ได้ตั้งใจ พี่สาวซินโหรเรื่องนี้ค่อนข้างเสี่ยงและที่สำคัญข้าคิดว่ามันยากเกินไป เฉินเซี่ยงก้มหน้าและเกาหัวข้าไม่อยากทำงานนี้ข้ากลัวว่าจะถูกจับได้ น้องชายเฉินพี่สาวเจ้าพูดไปแล้วว่าราชันโอสถมารฝันไม่ได้โหดร้ายกับฝ่ายเดียวกันอันที่จริงนางเองก็อ่อนโยนเหมือนกับข้าซินโหรลูบใบหน้าของเฉินเซี่ยงอย่างนุ่มนวลหรือจะเอาอย่างนี้ดี หากเจ้าช่วยให้พี่สาวเป็นราชันได้สำเร็จพี่สาวก็จะแต่งงานกับเจ้า เฉินเซี่ยงสะดุ้งตกใจและเมื่อเขาเงยหน้ามองไปยังอีกฝ่ายก็รู้สึกว่านางไม่ได้พูดล้อเล่น น้องชายเฉินพี่สาวเจ้าไม่ได้ล้อเล่นและข้ายินดีจะทำพันธสัญญา ซินโหรกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานน้องชายเฉินเจ้าเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อเหลาจริงๆข้าคิดว่าเมื่อเจ้าโตขึ้นเจ้าจะต้องดูดีกว่านี้อย่างแน่นอนชัดเจนว่าเจ้าเป็นคู่ครองที่เหมาะสมกับข้า พี่สาวซินโหรอันที่จริงข้ามีภรรยาแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว ซินโหรสะดุ้งเล็กน้อยแต่แล้วนางก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนน้องชายเฉินผู้มีพรสวรรค์ในวิธีปรุงยาอย่างเจ้าย่อมเนื้อหอมเป็นธรรมดา ฉะนั้นข้าไม่ติดที่เจ้าจะมีภรรยาหลายคนแต่ขอเพียงอย่ามีภรรยามากเกินไป หากท่านพูดสักขนาดนี้ก็เห็นทีว่าข้าจะไม่อาจปฏิเสธได้ เฉินเซี่ยงยิ้มแห้งๆถ้าเช่นนั้นก็เป็นอันตกลง ตราบใดที่เจ้าช่วยให้ข้าเป็นราชันได้สำเร็จข้าก็จะแต่งงานเป็นภรรยาของเจ้า ซินโหรกล่าว เฉินเซี่ยงอดสงสัยเป็นไม่ได้ว่าเหตุใดซินโหรจึงปรารถนาจะเป็นราชันจนถึงขั้นรับปากว่าจะตกแต่งเป็นภรรยาของเขา พี่สาวซินโหรตำแหน่งราชันมีความสำคัญต่อท่านอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ตำแหน่งราชันมีความสำคัญต่อข้าอย่างยิ่ง หากข้าไม่สามารถเสริมสร้างอำนาจและความแข็งแกร่งได้ในอนาคตข้าจะต้องเสียโอกาสดีๆไปมากมายซึ่งมันจะทำให้ข้าล้าหลังคนอื่นๆซินโหรกล่าวแล้วจึงก้มหน้าถอนหายใจเป็นเพราะข้าไม่ได้เรื่องจึงต้องใช้วิธีการเช่นนี้เฮ้ออน้องชายเฉินข้ารู้ว่าเจ้ากำลังดูหมิ่นข้าอยู่ ที่ไหนกัน จริงสิพี่สาวซินโหรข้าเองก็มีเรื่องต้องการให้ท่านช่วยเหลือเช่นกัน เฉินเซี่ยงกล่าวปัจจุบันข้าขาดแคลนมุกนภาจำนวนมาก มุกนภา เจ้าหมายถึงสิ่งนี้ใช่หรือไม่ สิ้นโหรกล่าวพร้อมกับนำมุกนภาออกมา ใช่ เฉินเซี่ยงพยักหน้าปัจจุบันข้าต้องการมุกนภาจำนวน30ล้านล้านดวง สิ้นโหรถึงกับเบิกตาโตเมื่อได้ยินนะ น้องชายเฉินทำไมเจ้าถึงต้องการมันมากมายขนาดนั้น อีกด้านของเกาะมังกรแดงมีขุมกำลังของข้าเพื่อความปลอดภัยตลอดจนถึงการรักษาเสถียรภาพในด้านต่างๆพวกเราจำเป็นต้องใช้มุกนภาจำนวนมาก เฉินเซี่ยงแต่งเรื่องอย่างสมเหตุสมผล เข้าใจแล้วเรื่องมุกนภาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่สาว สิ้นโหรกล่าวแล้วจึงโน้มตัวมาจูบแก้มเฉินเซี่ยงน้องชายเฉินพวกเรามาทำพันธสัญญากันเถอะ เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่ายามนี้สิ้นโหรได้เดิมพันอนาคตของนางไว้กับเขาแล้วเนื่องจากเขาเป็นความหวังเดียวที่จะช่วงชิงเม็ดยาของราชันโอสถมารฝันออกมาได้ หลังจากทั้งสองทำพันธสัญญากันเสร็จสรรพสิ้นโหรก็กล่าวขึ้นว่าน้องชายเฉินข้าจะไม่ปิดบังความจริงกับเจ้าปรมาจารย์ฐานจู้ที่ประจำแท่นบูชาต่างๆในกองกำลังจันทราอสุนีบาตแท้จริงแล้วเป็นอีกร่างกายของข้า แน่ละว่าร่างกายอื่นของข้าล้วนมีความงามไม่แพ้กัน สิ้นโหรแสยยิ้มดูเหมือนนางกำลังบอกไม่ถึงบางอย่าง เฉินเซี่ยงไม่ได้แปลกใจเนื่องจากเขาเคยคาดเดาอยู่ก่อนแล้ว สาวงามนางนี้เล่นกลอะไรอยู่กันแน่ เห็นได้ชัดว่านางไม่ได้ยั่วยวนในเชิงเรื่องอย่างว่าแต่ทำไมจิตใจข้ามักเผลอไผลคล้อยตามนาง เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเนื่องจากจิตใจของเขาไม่ได้รับผลกระทบต่ออำนาจเสน่ห์หญิงมานานมากแล้ว พี่สาวสิ้นโหรท่านมีร่างกายอื่นเป็นปรมาจารย์ฐานจู้กี่คนหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามหากปรมาจารย์ฐานจู้จันทราโอสถสามารถกลั่นปรุงยาได้แล้วกายอื่นๆของท่านสามารถกลั่นปรุงยาได้หรือไม่ ข้ามีร่างกายกว่า100ร่างและทั้งหมดมีทักษะปรุงยาใกล้เคียงกับกายหลัก สิ้นโหรกล่าวด้วยรอยยิ้มสดใสแน่นอนว่าคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้แม้แต่ท่านพ่อก็ยังไม่รู้เช่นกันน้องชายเฉินการที่ข้าบอกเจ้าก็เป็นเพราะข้าไว้ใจเจ้ามาก พี่สาวสิ้นโหรหากข้าไม่ช่วงชิงเม็ดยาออกมาแต่สามารถช่วยให้ท่านเป็นราชันได้สำเร็จข้อตกลงของพวกเราจะถือว่าบรรลุผลหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม น้องชายดูเหมือนเจ้ากำลังใฝ่ฝันที่จะได้แต่งงานกับข้า สิ้นโหรหัวเราะเล็กๆแน่นอนว่าข้อตกลงของพวกเราจะบรรลุผล สิ่งที่เฉินเซี่ยงใฝ่ฝันจริงๆก็คือร่างกายอื่นของนางเพราะทั้งหมดมีความสามารถในการกลั่นปรุงยานั่นเอง ตราบใดที่เขาให้การชี้แนะสิ้นโหรในวิธีปรุงยาร่างกายอื่นของนางก็จะได้รับการพัฒนาเช่นเดียวกันและเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะมีผู้ช่วยในการกลั่นปรุงยาเป็นจำนวนมาก พี่สาวสิ้นโหรหลังจากรวบรวมมุกนภาได้ครบตามจำนวนข้าจะเริ่มเคลื่อนไหวทันที เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนปัจจุบันราชันโอสถมารฝันยังไม่ได้เข้าสู่วัฏจักรท้าพิภพ สิ้นโหรกล่าวระหว่างนี้พวกเรามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปพลางๆก่อนแม้ท้ายที่สุดเจ้าอาจไม่สามารถช่วยให้ข้าได้เป็นราชันแต่หากพวกเราเข้ากันได้ดีข้าก็ไม่มีปัญหาที่จะแต่งงานกับเจ้า เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าสิ้นโหรกำลังคาดหวังสิ่งอื่นจากตัวเขาและนั่นสมควรเป็นทักษะปรุงยา หากสิ้นโหรเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาระดับสูง นางก็ควรรู้ว่าทักษะปรุงยาของเฉินเซี่ยงมีความล้ำเลิศเพียงใด เดิมที่เฉินเซี่ยงต้องการเข้าร่วมกองกำลังจันทราอัศนีเพื่อมองหาโอกาสสร้างธุรกิจแต่ใครจะคาดคิดกันล่ะว่าเขาจะได้รับตำแหน่งเป็นปรมาจารย์ฐานจู้แห่งแท่นบูชาจันทราอัศนีคนที่สองเสียอย่างนั้น พี่สาวสิ้นโหรทำไมท่านถึงเชื่อใจข้าขนาดนี้ ท่านไม่คิดว่าจะเป็นคนเลวบ้างหรือไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าไม่คิดว่าเจ้าเป็นคนเลวแต่ข้ารู้ว่าเจ้าคือคนพาล ต้องบอกเลยว่าพี่สาวเจ้าอ่านคนได้แม่นยำมาก สิ้นโหรปิดปากหัวเราะน้องชายเฉินเจ้าควรรู้ว่าตนเองเนื้อหอมเดาได้เลยว่าสาวๆในอาณาเขตชั้นเซียนจะต้องเดินตามเจ้าเป็นแถวขบวนเจ้าเคยถามพวกนางไหมว่าทำไมพวกนางถึงอยากใกล้ชิดกับเจ้า เฉินเซี่ยงส่ายหน้าหรือเป็นเพราะความหล่อของข้า เป็นอีกเหตุผลหนึ่งต่างหาก สิ้นโหรกล่าวยิ้มยิ้มจากนั้นนางก็ยื่นมือลูบสัมผัสใบหน้าของเฉินเซี่ยง พี่สาวสิ้นโหรท่านสมควรรู้ว่าทักษะปรุงยาของข้าเป็นสิ่งที่ทรงพลังแต่ท่านคิดว่ามันไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ท่านไปถึงตำแหน่งราชันหรอกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามนอกจากนี้ท่านยังเป็นราชธิดาแห่งราชันอสุนีบาตมารฝันท่านก็ควรได้รับการสนับสนุนจากท่านพ่อของท่าน ต่อให้ได้รับการสนับสนุนอย่างไรแต่ข้าก็ไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะเผชิญหน้ากับสมาชิกระดับสูง6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา มีเพียงเม็ดยาของราชันโอสถมารฝันเท่านั้นที่จะช่วยให้ข้าทะลวงระดับและเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะมีความแข็งแกร่งมากพอต่อการสังหารสมาชิกระดับสูง6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาและขึ้นเป็นราชันเผ่าสวรรค์มารฝัน สิ้นโหร่ายาว ยามนี้เฉินเซี่ยงพอจะเข้าใจแล้วว่าเหตุใดสิ้นโหรจึงใฝ่ฝันที่จะเป็นราชันให้จงได้ เขาคิดว่าสาเหตุหลักๆสมควรมาจากความทะเยอทะยานของนางประกอบกับสภาพแวดล้อมที่นางเติบโตมานั่นเอง ราชันมารฝันทั้ง10ล้วนได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สำคัญการเป็นราชันจะทำให้มีทรัพยากรมหาศาลส่งให้เหล่าราชันมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะคว้าโอกาสในการเสริมสร้างอำนาจและความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วการที่ไม่มีผู้ใดได้รับตำแหน่งราชันมานานมากก็ยิ่งทำให้นางมีความคาดหวังมากขึ้น ท้ายที่สุดจึงกลายเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดของนาง พี่สาวสิ้นโหรเกี่ยวกับการเป็นราชันท่านไม่คิดว่าจะมีวิธีอื่นบ้างเลยหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม สิ้นโหรส่ายหน้าหากไม่ได้รับเม็ดยานั่นความแข็งแกร่งของข้าก็จะหยุดอยู่กับที่หลังจากนั้นข้าก็จะค่อยๆแก่ชราเฮ่ออท่านพ่อเองก็พยายามช่วยเหลือข้าแล้วแต่มันไม่ได้มีวิธีอื่นนอกจากจะได้รับเม็ดยานั้น เข้าใจแล้วเอาเป็นว่าข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้รับเม็ดยานั้น เฉินเซี่ยงกล่าวพี่สาวสิ้นโหรหากท่านประสบความสำเร็จในการเป็นราชันท่านก็ยินดีจะช่วยเหลือข้าในเรื่องต่างๆใช่หรือไม่ เผอิญข้ามีแผนการใหญ่และต้องการบุคคลที่ทรงอำนาจให้การสนับสนุน แน่นอนว่าข้ายินดีให้การสนับสนุนเจ้า สิ้นโหรกล่าวว่าแต่เจ้าพอจะบอกถึงแผนการใหญ่ให้ข้ารับรู้ได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงส่ายหน้าและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าปัจจุบันแผนการของข้ายังต้องเก็บไว้เป็นความลับ ถ้าอย่างนั้นเจ้าบอกพี่สาวมาตามตรงได้หรือไม่ว่าเจ้ามีสาวๆกี่คนแล้ว สิ้นโหรลูบสัมผัสใบหน้าอันหล่อเหลาของเฉินเซี่ยงอย่างนุ่มนวลแม้เจ้าจะดูเด็กมากแต่ข้ามักรู้สึกว่าเจ้าเป็นจอมอันธพาล เผอิญข้าไม่เคยนับจำนวนซะด้วยสิ เฉินเซี่ยงเกาหัวและยิ้มแห้ง คิดว่าเจ้ามีสาวๆเยอะจนนับไม่ถ้วนเสียมากกว่าชัดเจนว่าเจ้าคือจอมอันธพาลอย่างแท้จริง สิ้นโหรหัวเราะและตบหน้าเฉินเซี่ยงไปยังเบาๆเอาเถอะข้าจะสั่งการให้คนของข้าขุดค้นมุกนภาให้กับเจ้า หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้พูดกับสิ้นโหรในเรื่องของตระกูลมังกรแดง เมื่อสิ้นโหรได้รับรู้ถึงสถานการณ์ของตระกูลมังกรแดง นางก็รับปากว่าจะจัดหาสถานที่ปลอดภัยให้ตระกูลมังกรแดงได้ลงหลักปักฐาน เฉินเซี่ยงออกมาด้านนอกแท่นบูชาจันทราอัศนีเพื่อปลดปล่อยตระกูลมังกรแดงออกจากกระจกเทพ6วิธีก่อนที่สิ้นโหรจะให้คนของนางนำพาตระกูลมังกรแดงไปยังพื้นที่ว่างใกล้กับแท่นบูชาจันทราอัศนีและทำการก่อสร้างที่พักอาศัยของตระกูลมังกรแดง และแล้วตระกูลมังกรแดงก็มีหลักแหล่งที่ปลอดภัยสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงเริ่มคิดเกี่ยวกับการพัฒนาความแข็งแกร่งของตนเอง ก่อนหน้านี้เขาตัดสินใจว่าจะทำการบ่มเพาะพลังในวิถีทางที่แตกต่างกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆโดยกำหนดว่าจะทำการผสานผลึกเต๋าหยวนวิธีบ่มเพาะวิถีสวรรค์และทักษะพลังวิญญาณเข้าด้วยกัน นอกจากนี้เขายังมีแผนจะบ่มเพาะสองพรสวรรค์พลังวิญญาณของพระบุตรสวรรค์ด้วยการสกัดกลั่นพลังฟู่หยวนให้เป็นเม็ดยาและใช้บ่มเพาะพรสวรรค์พลังวิญญาณให้ไปถึงเงื่อนไขสูงสุด ปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีความตั้งใจจะใช้เตาเทพท้าพิภพสกัดกลั่นพลังฟู่หยวนให้เป็นเม็ดยาซึ่งเขาคาดหวังว่าเม็ดยาที่ได้รับจะมีพลังฟู่หยวนอย่างมากมายมหาศาล ก่อนอื่นข้าจะบ่มเพาะสองพรสวรรค์พลังวิญญาณจากนั้นจึงทำการเบิกเนตรเป็นทักษะพลังวิญญาณ ว่าแล้วเขาก็จัดตั้งเตาเทพท้าพิภพจากนั้นจึงนำมุกพลังฟู่หยวนที่สะสมไว้ใส่ลงไปก่อนจะเริ่มการสกัดกลั่นในทันที หากเป็นเมื่อก่อนเตาเทพท้าพิภพจำเป็นต้องได้รับพลังงานจากมุกนภาเข้าส่งเสริมในการสกัดกลั่นแต่หลังจากเตาเทพท้าพิภพผสานหลอมรวมกับผลึกสีแดงอันเป็นเศษเสี้ยวมหัศวงชะตามันก็มีพลังงานที่ทรงพลังอยู่ในตัวเองจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานจากมุกนภาอีกต่อไป วิธีบ่มเพาะของข้าสมควรมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่จิตวิญญาณเป็นหลัก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยเหตุนี้ข้าจะต้องนำสิ่งที่มีความสัมพันธ์กับกายเนื้อย้ายไปที่จิตวิญญาณ เฉินเซี่ยงมีความคิดจะเปิดห้วงมิติภายในจิตวิญญาณเพื่อผสานผลึกเต๋าหยวนและวิธีบ่มเพาะวิถีสวรรค์เข้าไปในนั้น หากเขาประสบความสำเร็จต่อให้กายเนื้อถูกโจมตีจนแหลกสลายแต่ผลึกเต๋าหยวนและวิธีบ่มเพาะวิถีสวรรค์ก็จะยังคงอยู่กับจิตวิญญาณของเขา เขานำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับท่านยายหลิงหลงเผื่อว่านางจะมีข้อแนะนำเพิ่มเติม นายน้อยเจ้าไม่คิดจะบ่มเพาะกายเนื้อบ้างหรือ ท่านยายหลิงหลงกล่าวถามไม่ว่าอย่างไรกายเนื้อก็มีความสำคัญเช่นกัน แน่นอนว่าข้าจะบ่มเพาะกายเนื้อเพียงแต่ข้าต้องการบ่มเพาะให้กายเนื้อเป็นดั่งอาวุธเวท เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มดังนั้นการบ่มเพาะกายเนื้อของข้าจะเป็นวิธีการที่แตกต่างจากคนอื่นๆหากจิตวิญญาณของเจ้ามีความแข็งแกร่งมากพอข้าก็เชื่อว่าเจ้าจะสามารถทำได้ ท่านยายหลิงหลงกล่าวว่าแต่เจ้าคิดเกี่ยวกับวิธีบ่มเพาะกายเนื้อไว้แล้วหรือยัง เรื่องนั้นข้าคิดเอาไว้แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวเขาตั้งใจว่าจะใช้กายเนื้อหลอมรวมกับกระจกเทพ6วิถี เขาไม่มีความกังวลเกี่ยวกับการผสานกายเนื้อกับกระจกเทพ6วิถีแม้แต่น้อยเพราะเชื่อว่าน้องเสี่ยวจริงมีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดี ปัจจุบันกองกำลังจันทราอัศนีได้ดำเนินการขุดค้นมุกนภาตามคำสั่งโดยมีสิ้นโหรควบคุมการขุดค้นด้วยตนเองซึ่งจะเห็นได้ว่านางต้องการช่วยเหลือเฉินเซี่ยงจากใจจริง อย่างไรก็ตามนางหาได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงต้องการใช้มุกนภาปิดกั้นประตูมิติของเผ่าสวรรค์มันฝันไม่เช่นนั้นนางจะไม่ยอมช่วยเหลือเขาเป็นแน่ ด้วยการที่กอมังกระแดงอุดมไปด้วยมุกนภาจำนวนมหาศาลจึงส่งผลให้การขุดค้นมุกนภาเป็นไปอย่างรวดเร็ว และคาดว่าไม่นานกองกำลังจันทราอัศนีจะรวบรวมมุกนภาได้ตามจำนวนที่เฉินเซี่ยงต้องการ เมื่อเฉินเซี่ยงดำเนินการสกัดกลั่นมุกพลังฟู่หยวนจำนวนมากเขาก็พบว่ามันค่อนข้างยากที่จะสกัดกลั่นให้เป็นเม็ดยาได้ ครั้งนี้เขาต้องลงมือสกัดกลั่นอย่างเอาจริงเอาจังและกว่าที่เขาจะกลั่นปรุงเม็ดยาฟู่หยวนได้สำเร็จก็ใช้เวลาไปถึง4วัน เม็ดยาที่กลั่นปรุงจากเตาเทพทาพิภพจะมีวิญญาณโอสถก่อกำเนิดขึ้นภายในเม็ดยาซึ่งวิญญาณโอสถนี้ให้การส่งเสริมพลังฟู่หยวนได้เช่นกัน ห้วงมิติพลังงานในจิตวิญญาณข้ายังไม่มีความมั่นคงมากพอมิฉะนั้นข้าจะใช้ใส่เม็ดยาฟู่หยวนเข้าไปและบ่มเพาะมันได้โดยตรง เฉินเซี่ยงกล่าวปัจจุบันเขาทำได้เพียงกลืนกินเม็ดยาเพื่อบ่มเพาะ หลังจากกลืนเม็ดยาฟู่หยวนลงไปเขาก็พบว่าเม็ดยาได้ระเบิดพลังฟู่หยวนออกมาอย่างรุนแรง เฉินเซี่ยงเร่งควบคุมพลังฟู่หยวนไปสู่ทะเลจิตวิญญาณก่อนที่มันจะถูกดูดซาบไปโดยสองพรสวรรค์พลังวิญญาณของพระบุตรสวรรค์ พี่ใหญ่หากว่าพรสวรรค์พลังวิญญาณดูดซาบพลังฟู่หยวนได้เพียงพอแล้วท่านจะต้องย้ายมันออกจากทะเลจิตวิญญาณเพื่อทำการบ่มเพาะต่อในเตาเทพท้าพิภพด้วยการสกัดกลั่น เสี่ยวจิงกล่าว เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงตอบรับเขาต้องการบ่มเพาะพรสวรรค์พลังวิญญาณให้ไปสู่จุดสูงสุดก่อนที่จะทำการปลุกเป็นทักษะพลังวิญญาณ เขาปล่อยให้พรสวรรค์พลังวิญญาณทั้งสองดูดซาบพลังสรรพคุณจากเม็ดยาฟู่หยวนไปเรื่อยๆซึ่งปัจจุบันพลังสรรพคุณจากเม็ดยาฟู่หยวนถูกบริโภคไปเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น ผ่านไปครึ่งวันเม็ดยาฟู่หยวนก็เหลือพลังสรรพคุณอยู่ครึ่งหนึ่งแต่ทว่าสองพรสวรรค์พลังวิญญาณมีปฏิกิริยาบางอย่าง ดูเหมือนว่ามันกำลังจะปลุกทักษะพลังขึ้นมาเอง ไม่นะ เฉินเซี่ยงเร่งประตูพลังวิญญาณอันแก่กล้าใช้ยับยั้งสองพรสวรรค์พลังวิญญาณนั้นเอาไว้เขายังไม่ต้องการให้เป็นทักษะพลังวิญญาณในเวลานี้ หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้ย้ายพรสวรรค์พลังวิญญาณทั้งสองเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพเสร็จสรรพจึงย้ายเม็ดยาฟู่หยวนที่ยังเหลือครึ่งหนึ่งตามเข้าไปในเตาเทพท้าพิภพและทำการสกัดกลั่น นายน้อยเจ้ากำลังท้าทายพิภพสวรรค์ ท่านยายหลิงหลงอุทานขึ้น นางผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย จึงตระหนักได้ว่าการกระทำของเฉินเซี่ยงถือเป็นสิ่งที่บ้าคลั่งมากเพียงใด ท่านยายข้าไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จได้ตามเป้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเคร่งขรึมยามนี้ข้ากำลังยับยั้งการเบิกเนตรของพรสวรรค์พลังวิญญาณทั้งสองเพื่อบ่มเพาะให้พวกมันไปสู่จุดสูงสุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ